นี่คือ Nissan Almera Turbo หนึ่งจุดศูนย์ EL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถมือสองสภาพสวยแต่งครบจบพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้นะครับได้มาพร้อมไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี สวยเฉียบนะครับ ตัวถังเดิมสีเงางามไม่มีชนหนักนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างนะครับ แต่งมาให้หล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ เสริมความสปอร์ตนะครับผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับภายในนะแต่งหรูด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดกับสีส้มแบบนี้เลยนะครับผมคอนโซลตกแต่งหนังสีดำนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ ดูเท่ไม่เหมือนใครนะ นั่งสบายทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ราคาสุดคุ้ม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสองร้อย บาท อย่ารอช้านะครับ รถดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาทุกวันนะครับ ไปดูคลิปเต็มแล้วก็รายละเอียดกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง Easy Car Boy รถมือสองนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี จังหวัดกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมาแนะนำครับผม คันนี้นะครับเป็น Nissan Almera นะครับ ตัว Turbo หนึ่งจุดศูนย์ EL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เดือนละ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับจุดเด่นรถคันนี้เลยนะครับ เริ่มที่กันที่ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังเจ้าของเดิมติดตั้งแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเอาไปสปา เอาไปปรับสภาพใดๆเลยนะครับผม รับประกันนะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะสำหรับเลขทะเบียน หกหนึ่งสองเจ็ด ที่เป็นทะเบียนหนองหนองบัวลำพูตรงนี้เดี๋ยวทางเพชรยนต์ของเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้อีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับดูกันที่ด้านหน้านะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ ตัว กระจังหน้านะเป็นแบบตัว V แบบนี้เลยนะครับ พร้อมงานตัวโลโก้นิสสันนะครับ ที่เป็นงานรมดำนะครับผมไฟหน้านะครับ สภาพใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับ สภาพสวยใสสมบูรณ์นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้น ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับผม ผิวพรรณเส้นสายที่ฝากระโปรงคมสวยชัดทุกจุดนะฮะสีเงางามนะครับ สีสะท้อนเงาสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะฮะเส้นสายต่างๆ ยังคมยังสวยนะฮะผม คันนี้นะครับผมรับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมได้ตัวสีขาวสภาพสวยๆไปใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างอย่างที่อย่างที่แจ้งไปนะครับผมคันนี้นะฮะเขาติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตมาให้ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมขอบ สิบห้า นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็นยางที่ติดตั้งมาตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงอยู่แล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมหายางปีใหม่เปลี่ยนให้นะฮะไม่ต้องห่วงของเราจะดูแล ก่อนปล่อยรถนะฮะปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ด้านแก้มตรงนี้นะครับผม กระจกมองข้างนะฮะนี่สวยๆเลยนะฮะติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มพร้อมใช้งาน มือจับนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจเป็นแบบ keyless เราสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับติดเบ้ารองกันรอยให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับเข้ามาดูภายในกันนะครับ คันนี้ภายในนะดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมก็คือเจ้าของเดิมเขา ตกแต่งนะครับในส่วนของเบาะหนังมาให้นะครับผมภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งนะครับผมด้วยคอนโซลสีดำส้มนะครับดูหรูหราแตกต่างนะครับผมเบาะหนังก็เป็นเบาะหนังสีดำส้มนะครับแบบนี้เลยนะครับเบาะฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับผมนะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะครับผม นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดและเบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับเจ้าของเดิมคือหุ้มเบาะมาให้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับสภาพสวยมากแล้วก็ดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ปกติรถคันนี้ก็ดูสปอร์ตอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งดูสปอร์ตยิ่งดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม นะครับรถยังคงสภาพเดิมนะครับรอยอาร์คประตูนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ นะไม่มีรอยแกะกาวใดๆนะครับหรือว่ารอยแกะทำสีนะตรงเนี้ยก็จะตกแต่งด้วยวัสดุหนังที่เป็นสีส้มเดินด้ายสีดำแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับ ด้านแก้มนะครับซอกน็อตต่างๆนะฮะไม่มีรอยขัดไม่มีรอยแกะนะครับผมนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับมาร์คสีโรงงานอยู่ครบ ประตูไม่เคยแกะซ่อมทำส่งทำสีใดๆนะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับนี่นะตรงนี้ก็เปิดฝากระโปรงแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะฮะมีในส่วนของเตือนกันชนด้านหน้านะครับ auto stop start ระบบการลื่นไถลนะฮะมีให้แบบครบๆสวยๆเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผมซ้ายมือเนี่ยสามารถรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะครับผมได้เครื่องเสียงเดิมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับสวยงามนะครับผมคอนโซลสวยงามมากนะฮะ เกียร์ ซี วี ที แบบนี้นะฮะหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อน นะจะมีปุ่ม Push Start Engine จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เผื่อบางคนหาไม่เจอนะฮะนี่ครับตัวเกียร์สวยนะมีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม เนี่ยภายในตกแต่งมาให้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูสปอร์ตดูแตกต่างมากขึ้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังหุ้มส้มนะสีดำหุ้มส้มแบบนี้สภาพสวยงามมากนะครับ แผ่นเพจตัวรถอันนี้คือแผ่นแผ่นเพจเดิมเลยนะครับนี่นะเลขเครื่องเลขตัวถังนะฮะอยู่ตรงนี้หมดนะครับแผ่นเพจเดิมยังอยู่นะครับคือจุดสำคัญของตัวรถเลยนะครับนี่อันนี้ก็สติกเกอร์เดิมนะฮะแนบสนิทนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยพ่นสีทับนะดูตามซอกประตูต่างๆนี่ครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ มาร์คสีนะงานมาร์คสีอยู่ครบมาร์คสีเดิมโรงงานนะแล้วก็สติกเกอร์มอกอันนี้ก็อยู่ครบนะฮะนี่ครับน็อตประตูไม่เคยแกะซ่อมนะครับผมเช็คให้ดูโครงสร้างอย่างละเอียดเลยนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับชมคลิปเต็มให้จบนะครับผมจะได้เห็นถึงรายละเอียดนะครับนะเดี๋ยวพาชมทุกอย่างแล้วก็รายงานตามตรงไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางมากนะครับเป็นรถที่แบบว่านั่งสบายนะได้ความประหยัดน้ำมันแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับ เบาะของเขาเนี่ยไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับเป็นเบาะหนังที่หุ้มมาให้ใหม่อย่างดีเลยนะครับผมนะผิวสัมผัสค่อนข้างดีแล้วก็นะครับตกแต่งมาเป็นสีงานส้มดำแบบนี้นะฮะใครอยากได้รถสไตล์แบบนี้นะฮะแต่งมาให้แบบนี้นะฮะรีบมาจัดได้เลยนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับบอกได้เลยว่านานๆจะหลุดเข้ามาทีนะสำหรับ รถสไตล์แบบนี้ตกแต่งแบบนี้นะครับผม นะครับประตูเดิมเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ นะครับประตูไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีพวกปั๊มเดิมเนี่ยคือปั๊มเดิมๆโรงงานนะครับแผงประตูสภาพสวยนะหุ้มหนังให้อย่างดีแล้วแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับดูสปอร์ตมาก นะสำหรับซอกประตูนะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับหัวน็อตยังคมคมสวยๆนะครับนี่ครับมาร์คสีตามสีอยู่ครบ ไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆนะฮะรับประกันได้ซื้อรถที่เรานะครับคัดแต่รถสวยเกรด เอ นะฮะรถอุบัติเหตุหนักไม่เอามาขายแน่นอนนะครับผมเสียชื่อของเพชรยนต์นะครับผมใครอยากดูรถตัวจริงคันนี้นะสามารถนัดเข้ามาดูได้นะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างคลิปสามารถโทรเข้ามาได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็คันนี้ก็ผ่อนสบายๆนะเพียงเดือนละประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้รถปีไม่ลึกจนเกินไปนะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะครับสำหรับด้านท้ายคันนี้โอ้โหเนี่ยเป็นไงครับแต่งมาให้แบบนี้อีกแล้วนะครับผมหล่อๆเลยนะครับผมมีสเกิร์ตด้านหลังให้นะครับเนี่ยมีอ๋อขอมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้แบบนี้เลยนะครับไฟเบรกด้านหลังนะฮะสวยๆเลยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะฮะก็จะมีโลโก้ของตัวโทโบนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะฮะทำงานร่วมกับตัวโทโบนะฮะให้ความแรงความประหยัดในภายในคันเดียวกันเลยนะครับผม นะครับไฟเบรกแท้เดิมโรงงานสภาพสวยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับฝาท้ายเราสามารถเปิดได้ที่กุญแจรีโมทนะฮะกุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้นะกดตรงนี้ค้างไว้ได้เลยนะครับเปิดฝาท้าย เนี่ยครับสำหรับที่เก็บสัมภาระผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระของตัว Almera นะครับผมเนี่ยครับเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือด้านในนะคานตรงๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่บิดไม่เบี้ยว นะให้ดูรายละเอียดทุกจุดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเป็นอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ นะฮะสปอร์ตเมนอาร์ตตรงนี้คือเดิมๆเลยนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผมอันนี้คือเป็นอาร์คเดิมที่ทำมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกแกะนะครับผม ไม่มีการชนหนักหรือว่าแกะฝากระโปรงมาทำทรงทำสีแน่นอนเพราะว่ารถเวลาถ้าเกิดมันมีการชนกระแทกจากด้านหลังนะครับฝากระโปรงเนี่ยคือยุบตัวแล้วก็ต้องมีการแกะมาทำสีซึ่งพอแกะแล้วเนี่ยตรงหัวน็อตอย่างที่ผมพาให้ดูไปเนี่ยมันจะมีรอยขันรอยแกะหรือว่ารอยเยิ้มจากการทำสีเพื่อเก็บงานนะแต่คันนี้รับประกันไม่มีแน่นอนนะครับผม นะครับแล้วก็รางน้ำตรงนี้สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบนะครับท้ายไม่มีโดนนะครับเพราะว่าถ้าโดนชนโดนโป๊ทำสีรอยอาร์คเดิมหายแน่นอนนะครับผมนะครับเช็คให้ดูอย่างละเอียดทุกจุดนะครับรับประกันได้นะคันนี้นะฮะสวยงามทุกจุดนะครับไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนะครับผมที่เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้แล้วก็ภายในที่หุ้มเบาะหนังมาให้สีดำตัดสีส้มนะสวยๆเลยเบ้ารองกันรอยมีให้ครบเลยนะครับผม แผงประตูด้านหน้าอ่าขออภัยด้านหลังซ้ายนะสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับที่วางแขนวัสดุต่างๆนะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปั๊มเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบสวยงาม แล้วก็น็อตนะครับตรงที่อ่าซอกนะครับด้านในนะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะเข้าไปนะครับผม นะครับสวยๆแบบนี้เลยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวจากการงัดแงะจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆนะครับผมรับประกันโครงสร้างเกรด เอ นะครับด้านข้างไม่เคยชนหนักไม่เคยเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับ ส่วนแผงประตูด้านหน้าซ้ายนะครับสภาพยังสวยสมบูรณ์นะครับนี่ครับไม่มีช้ำเลยนะครับในส่วนของเม็ดอาร์ตนะฮะตรงประตูนะครับด้านซ้ายฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะฮะเนี่ยรอยอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้นะฮะน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นะครับซอกด้านในเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่มาร์คสีตามสีโรงงานอยู่ครบน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะฮะ เช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยอันนี้เดิมนะเดิมหมดเลยนะครับปั๊มเดิมนะครับเป็นปั๊ม L ตรงนี้นะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ เนี่ยหัวน็อตยังสวยๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยขันแล้วก็มาร์คสีตรงนี้อยู่ครบนะฮะมาร์คสีเดิมโรงงานเลยนะครับผม มาเดี๋ยวถัดมาหลังจากดูโครงสร้างไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะฮะความประหยัดน้ำมันเนี่ยมีให้แน่นอนแล้วก็ภายในห้องเครื่องนะครับมีความเรียบร้อยนะครับผมของความของห้องเครื่องนะครับนี่คือห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเอาไปปรับสภาพเอาไปทำสปาใดๆนะครับรถเนี่ยรถเข้าใหม่นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับคานตัวเครื่องตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผมเนี่ยครับ รถไม่เคยผ่านการชนหนักเข้ามานะครับพวกนี้ถ้าชนหนักเข้ามามีการยุบตัวการแก้ทำทรงทำสีแน่นอนนะฮะ โช้คเดิมนะครับซีลซิลิโคนเดิมนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเนี่ยพวกนี้เดิมหมดมาร์คสีหัวน็อตตรงไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยแท้เดิมไม่เคยเปลี่ยนซ่อมนะครับผมแล้วก็ฝากระโปรงเดิมนะฮะยังไม่เคยถูกแกะทำสีเนี่ยพวกปั๊มเดิมๆโรงงานอยู่ครบเลยนะครับดูซอกด้านในนะครับนี่ครับนี่ถ้ารถไม่ได้โดนจากด้านข้างเนี่ยตัวนี้เขาไม่แกะนะครับคันนี้ก็ไม่เคยแกะซ่อมนะครับผมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์เลยรวมถึงสติกเกอร์ label ตัวรถยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเก่าไม่มีรอยโดนสาดสีหรือพ่นสีทับนะครับผมน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะเช่นเดียวกันเนี่ยครับปั๊มเดิมๆโรงงานอยู่ครบสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็แก้มด้านในนะสังเกตตัวน็อตด้านในนะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะคันนี้ไม่เคยถูกชนหนักหรือว่ามีการซ่อมมาแน่นอนนะครับผมนะครับดูที่มาร์คสีนะฮะหัวน็อตไฟหน้านะครับยังไม่เคยถูกแกะไฟหน้าเนี่ยรับประกันไฟแท้เดิมเลยนะครับยังไม่เคยแกะซ่อมแล้วก็ไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม น็อตตัวนี้ก็ยังไม่เคยถูกแกะอันนี้คือสีเดิมเลยนะครับความสม่ำเสมอของตัวสีนะฮะก็ยังเดิมๆแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องก็สภาพใสๆนะใครหารถที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมแต่งหล่อๆมาให้นะผมว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะกับตัว Almera คันนี้นะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะฮะสามารถโทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นัดดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอย่างไรก็รับอาขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ